เดินทางไปบ้านวางใหม่นะทั้งในหมดแหละไปหมู่บ้านเสาหน่อยนอทีเบาเลดเคยถ่ายเป็นสาวชนเผ่ากระตู้ยังเป็นหมู่บ้านบ้านนอกเลยทุกคนเนาะบ้านชนเผ่ากระตูไปจะได้ลังคาเหื่นไปเอาใหม่มาเต่งเนาะเป็นเงียบๆเงาๆอยู่ลมพัดทุกคนทุกคน ทำไมเต át, ็งนขาดเล่มดขาดลมแห้งเนาะสบายดีสบายดีทุกคนเนะมื่อนี้เบาล่กะมีโอกาสพี่น้องที่เดินทางไปบ้านวางใหม่นะทั้งในมแหละไปหมู่บ้านเสาหน่อยนาทีเบาเล่เคยถ่ายเป็น้าวุนเผากระตูโว่า เรามาแล้วพอต็ดเบียกเต็ดงานน้ำมือน,นั่นไปหายคล้องกันโดนแล้วพี่น้องหลายเดือนแล้วเนาะนี่แหละทางเขาก็สิประมาณนี้พี่น้องก็สิมีรถอีตอกอีแทกนี่แหละทางเข้าไปจังซีเนาะเอาสิเข้าไปพี่น้องฝากติดตามให้กำลังใจเดอ้อแต่ว่าอีพียังจืดเนาะสาวน้อยบ้านว่างไม่นนะเอาสิเข้าไปด้านใน่อยลปเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับส้มให้กำลังใจบเบลลี่เดอ้อพ,พี่น้องฝนก็สิเริ่มตกแล้ว ทางนี้เป็นทางแดงอยู่ทุกคนช่วงนี้ก็เป็นช่งวงแบบว่าเราเก็บเกี่ยวเขาดูว่าทุกคนจะอยู่กัน

โอ้ยังเป็นหมู่บ้านบ้านนอกเลยทุกคนเนานะบ้านชนเผ่ากระตูบ้านเสาหน่อยบ้านว่างใหม่พี่น้งองเ,เป็นบ้านนอกอยู่เข้ามาด้านในหมู่บ้านนะนะท่านั้นก็เป็นซาลาก,กวนทุกคนเป็นของชนเผ่ากระตูคือว่ายังเก่าแก่อยู่นะพี่น้องเนาะหมู่บ้านนี้เขาเจ้าดูดกอกเลยทุกคน สุดกอกุดยังขะนาะพี่น้องเลยสุดยอดหลายเป็นหมู่บ้านมันนอกมันนอกนะ้บ้านสาหน่อยพี่น้องเดี๋ยวจีไปหาสาหน่อยเพิ่อนอยู่หรือบอฝากติดตามรับส้มเด้อพี่ๆน้องๆให้กำลังใจการเดินทางเบาเลยมา <c oughs> ชนาบทพี่น้องเนาะนี่ก็เดินทางมาชาบทอืด ผมผัดมาแล้วทุกคนโอ้ด oh, ูดกอกสบายดีเพื่อนเจ้าบ่แม่กินขนมบ่แม่กินขนมบ่อ่อซื้อขนมมาบ่หลายซำอ,อยู่นี่ชนเผ่ายังแม่ชนเผ่ายังอยู่นี่อยู่หมู่บ้านนี่เป็นชนเผ่ากระตูหรือชนเผ่าอาลักอยู่นี่กระตูบ่ส<ะ>ุภเผาอาลัก อ๋อคุณบูอ้าแม่ขนมมาแม่อ๋ออ๋อเด้อเด้อเด้อสุบกรอกเนาะกัตูเอ้าใส่ยังอยู่นี่อยู่นี่มียังมีน้ำตาลบอแล้วก็ฮึดเนาะเอ๋อ่าขอบใจด้วยแม่เด้อเอ้าคุณดูดกอกพี่น้องเนาะทางหมู่บ้านนี่อู้มีสัตว์เป็นเลี้ยงมีแบบมีอย่างเนีคากลายพี่น้อง เป็นบ้านสาวหน่อยด้วยบ้านว่างบ้านว่างใหม่แถวเนี้ยก็จะปลูกผักส่วนขั่วทุกคนเนี่ยปลูกผักปลูกหญา้าทำมีทีทางชนบทพี่น้องโอ้ยหือนลังนี่ป้านาสิหลายปีลีพี่น้องเลยเบิ่งบ่ ส่วนมากผู้คนมาสู่อยู่พี่นางพะว่าก็จะไปให้ไปสวนนะไปเกี่ยวเขาเกี่ยวนา้าพี่นางพบว่าสวงน,นี่เนนะก็เดินทางมาชนบททางเมืองทาแต่งแขวงเซกองหรือพี่นางสุดยอดลายหมู่บ้านนี้เนาะ ถือว่ายังยังเป็นบ้านอกอยู่เด้อทุกคนเป็นดิสแมนเล่าเขานะเป็นยุ่งเขาตามเบิ่งเป็นบ้านอกอยู่ทุกคนบ้านสาวน่อยเนาะเมาเรกก็เคยถ่ายคลิปลง youtube อยู่สาวน่อยเนาะก็มีการช่วยเรืออยู่แต่ว่า เราไปเลาะหมู่บ้านทักซี่พี่น้องหมู่บ้านเพิ่นมื้อนี้กะ่ะนี่มีโอกาสมาเลาะพี่น้องเดี๋ยวสิลองไปหาแซวหน่อยว่าเพิน่นอยู่หรือบ่หรือว่าไปไสนะพี่น้องเนาะบางทีจะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ําพี่น้องเอ,อ้ยส่วนมากก็ยังเป็นเฮือนเก่าๆอยู่สี่นะพี่น้อง น้องบาง้านเศ้าน้อยอดแล้วจัดนี่และอืมบ่าทโทโอ้บีบ้า,บา,บานเป็นอาอาอผฝนเอาใหม่ยองอย FC ได้ติดตามนะสิจือเด้อพี่พี่น้องน้องหมูันยูหรือบอนะสีไปให้ไปสวนแล้วคันใดเปลี่ยนแล้วบ่คันใดเล็กเบืองเนี่ย ป้าป, e. ป mm. <c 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 ้าท euh, uh you know, ุกคนเก่าหลายมีแต่พอพันอยู่นะสบายดีพอสบายดีโอ้เป็นจะได้ลังคาเฮือนไปเลือกเบิดเลือกเอาใหม่มาเติ่งเนาะอ๋อลมผัดทุกคนยังมาได้มาดีเฮือนใหม่เนาะเกือบสิรมโอ้อาวสาวน่อยเพิ่นไปเส้่คือบ่เห็นบบอยู่ไปเกี่ยวเขา เป็นแก้วเขาอยู่ทางผู้พูดเลยเนาะแมนให้ทางผู้ทุกคนเด้อทีอีอยากสวยเรือกขอบครัวเพิ่นกะเป็นอะไรทางในกัยังอยู่คือเก่าบ่โอ้เสียบเบิดยังจุดปองจังแปลงคือเก่าเนาะเก่าอืมยีนองเนาะแต่พ่อพิ่นอยู่เพิ่นไป็นแก้วเขาเพิ่นไป็นแก้วเขากับแม่เพิ่นบ่แมนพีเป็นแก้วเขาทุกคนเบิ่งผู้อ่าพี่พอพี่ใส่ไม้เด้อด้านเพิงใหม้เป็น บื้องเสกั๊ดีเป็นเงือบเงือามงาม,งมอยู่ลมพั<โ>ดทุกคนทุกคนเริอเอาไม้เต่งเอาไม้เต่งชื่กัจนขาดเบนอะลมพัดขาดลมแห้งเนาะแห้งแล้วแห้งเบื้องหันก็ไม่เอาไม้เหีวแล้วเต่งเอาบัดเอาบัดไม่เอาพอพอยังนอนอยู่อยู่มองนี้คือเกาเอา่าปะยู่ยันกลัวนอนเย็นกว่าคือเก่าทุกคนเออได้ตอนปัวกัดเบิดแล้วเช้าเพื่อนพุกคนเพื่อนตัวกัดเบิด เป็นบ้านเสาหน่อยส้นเผากระตูที่เบาเล่เคยตายขิดเด้อทุกคนเงาเงาเงามงาอยู่โอ้เอาสูส้ๆได้พอเด้อเมื่อนงเมื่อไงพี่นังเดินทางมาจะเาของบดิปลูกมันบ่นปีนี้ป่ะปูกันน้อยเดียวนะมันบริราคาเอ้ามันก็บรเ,เป็นราคากาแฟเป็นราคาเน,ะนาะกาแฟบดิปลูกกาแฟบดิปลูกกาแฟเป็นราคาปีน,นี้ทุกคน เดิงเซาเพื่อนไปปวกกัดปวดเจอะปวกลมตีเตินสงสารพี่น้องบมมีเครื่องใหม่เครื่องมือในกองลางอ่างเขากินดิพ่ออยู่บ้าเขากินบ่มี่ป่ะเขาให้บะไยบ่ปีนี้พอ่อ เอลเป็นอะไรอันเห็ดบัวร้ายบัวร้อนบัวมีดินเห็ดบัวมีดินเห็ดนหมือนน่ะมีเห็ดเห็ดจะให้ได้เนาะหน้าบัวดิเห็ดได้เนาะบัวมีนาเอาคนทุบคนยากบมีนาอยู่นี่ไฟดึงดึงดึงเขาเองแล้วบ่เรี้ยงยังดึงนำพี่น้องอยู่ดึงน้ำพี่น้องนะสายไฟมันก็ต้อนพี่น้องคนตอนเข้าสายไฟนี่แหละบ้านเฮือนสาวหน่อยนะพี่น้องขาอยังเจอเอาเลยเคยมาเหิบขิดส่วงหนึ่งแลนะ เบื่องด้านในอืมเป็นังี่สิเลยทุกคนนักรีโบ้พอพ่นเอาใหม่มาเต่งล่มพัดทุกคนเบิง่งต้นโอมแน่นแล้วอ่าสู้ๆเดี๋ยวพอเด้สให้กำลังใจอ,อาวุ้มีแนวไฮสีอยากสวยเรือเพิ่มเติมสือ่อสักรีนี่ก็โอเคอยู่เด้อทุกคนพน น้องพุทไปเกี่ยวเขาหุดเขาให้เ่าหน้าเกี่ยให้เหไปไดิดทังผู้แตสิ่งเดเมื่อแล้วทุกคนน่ากามาแวนลินหมู่บ้านเพื่อนไทยหมูบห่บ้านในเบิ้งกกามาเยี่ยมเยี่ยมแต่ว่าพุทปรอยู่ไปเกี่ยวเขาไปหุดเขาทั้งผู้ทั้งอย่างอ้าวคับกันเลยพอเด้อสบายดีโดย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 ทุกคนไปพบกันกีฬาเน้่กีฬานี้สบายดีด